ก็โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผม ผมจอมจอนกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บวานอนหนึ่งหกแปดนะครับผมทุกอย่างออโต้หมดที่เขารีวิวกันมานะครับผมก็ ผมคนคนหนึ่งที่เอาลิงก์ของตัวเองไป นะครับ ก็ อืมตอนนี้ผมจะเล่นที่ อ่าผมลืมบอกไปอันนี้คือค่าย แพมติกนะครับผมแพมติกเพย์นะครับผมก็ เอาไพ่ก็สวยหมดนะ สวยหมดแหละเออ ก็ตอนนี้บาคาร่าบี ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมไม่เคยได้เล่นด้วยแหละ ก็ไม้แรกก็ดูไปก่อนแล้วกันมันน่า อันนี้รวดเร็วมากเลยนะครับผมระบบเวลาเวลาอะไรเนี่ยมันจะเร็วเป็นปกตินะ ผิดปกตินะ ทุกคนต้องลงให้ทันนะครับผมบอกเลย แต่ว่าข้อดีคือมันโยกเงินได้เร็วมากครับโยกจนวินาทีสุดท้ายก็ได้นะ โอเคไม้นี้ขอดูไปอีกสักไม้หนึ่งแล้วกัน ผมคิดว่ามันจะเป็นน้ำเงินนะ คิดว่าเฉยๆนะผมไม่มั่นใจเห็นไหม น้ำเงิน ถ้าลงก็ถูกนะครับไม้นี้น่าจะไปแดงใช่ไหมที่ทุกคนคิดกัน เพราะฉะนั้น เราจะไปแดงครับผม สองร้อยนะ ก็มาดีครับ เจ็ดว่ะ โอ้โหเจ็ดกับหก ไม่ให้สู้เลย ไปครับผมตาม ขอตามนะไม้นี้ ความเป็นไปได้ที่มันจะออกก็มีแหละนะ มังกรไหมโอ้โหไพ่คู่ มังกรมา สี่ว่ะโกงไป สวย ไม่โกงอ่ะแต่เข้าบอร์ดเลยอ่ะ โอเคครับผมตามให้มังกรครับ การบริหารเงินสี่ร้อยนี่คือเข้าใจง่ายๆเลยนะไม้แรกลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะ สำหรับผมนะครับผมถ้าทุกคนไม่ใจก็ ห้าสิบ หนึ่งร้อยก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าลง แบบนี้มันจะ ได้เร็วนะครับผม แล้วก็มีโอกาสแก้ตัว โอเค เจ็ดสวยอยู่นะ มึงอย่านะ โอเค กงไปอีกสักใบ โอเค สวย กำไรมาแล้วครับผม สองร้อย ตอนนี้เรามาถูกจังหวะนะ ไพ่มังกรนะครับ ก็ นั่นแหละ มาถูกจังหวะก็จัดดิครับ ตอนนี้ก็เหลือสี่ร้อยนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ ไม้นี้ก็จะป๊อกไป ห้าวะ โอเค มันบอดนะครับผม กงมาก็ได้ โอ้โห สอง กงเข้า สวย เหยียบแม่งไง สวยครับผม มาโดนไพ่มังกรพอดีเลยนะ ไม้นี้ขอสี่ร้อยเลยนะ เกิดความมั่นใจขึ้นนะครับผม เพราะว่าไม่มี ไม่มีเพราะว่า เพราะว่าจะตามอย่างเดียวนะครับผม คิดง่ายๆคือถ้าไพ่มังกรอย่างนี้นะ ถ้าเสียเราเสียหนึ่งไม้นะครับผม แต่ถ้าเรากล้าตามนะ เราจะได้เรื่อยๆนะครับผม ยอมเสียหนึ่งไม้ไหมล่ะ ก็ยอมนะครับ สำหรับผมนะ นั่นไงล่ะ สี่ห้ามา โอเค หก สวย มาแล้วครับผม กำเนิด โอเค แล้วก็มานี้เขาโยกกันมาหมด แล้วเรายังตามอยู่นะ เราขอตามอีกสักไม้แล้วเราจะไปดักนะครับ ดักโดยการทบนะครับผม จนกว่าจะมานะ เห็นไหม เราต้องวางแผนด้วยนะ ไม่ใช่เราเล่นเล่นเล่นอย่างเดียวนะครับผม ป๊อกแปดไปเลยดิ กินไงมึง เป็นไง สวย พันสี่ เรียบร้อย และหลังจากนี้ก็คือดักแล้วนะครับ ก็มาดิครับ หัวเหม่ง <laughs> โอเค มาดูกันไหมนี้ โอ้ย มันหกเลยวะ เจ็ดแปดไป โอเค สวย แจ่มจัน มาแล้วครับ ยังไง ยังไง แดงไหม แดงไหม แดงแน่นอนครับผม ไม้นี้ สร้างความมั่นใจไปอีกหนึ่ง สองร้อย ไม้มั่นใจครับ ก็ลงหนักๆไป ถ้ามั่นใจก็ลงหนักๆไป เมื่อกี้หก บอดไป นั่นไงล่ะ ป๊อกไป จบ กงเข้าไป โอ้โห เจ็ด อ๋อ ไม่น่ามั่นใจเลยครับผม โอเค ไม้นี้ก็ ตามครับ ตามครับ ตาม ตามน้ำเงินไปนะ มันยังไม่ปิงปองแน่นอนครับผม มันยังไม่ปิงปองแน่นอน มันยังอยู่ในโซนของน้ำเงินอยู่นะ คงจะไม่ปิงปองแน่นอน โอ้โห บอดพอดี บอดกับหนึ่งแต้ม ขอแต้มหน่อย โอเค เจ็ด สวย กงไป โอ้โห เสมอ ซ้ำครับ ย้ำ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  ถ้าแบบนี้ต้องย้ำนะครับผม ก็ผมว่าสัก ห้าพัน ก็น่าจะพอได้แล้วนะ เนาะ สัก ห้าพัน ก็พอแล้วครับ สำหรับวันนี้นะ นี่ก็นานแล้วนะ สามแต้มว่ะ ห้ามา เอา เอา อย่างนี้ก็ได้เหรอ แน่นอนครับผม แน่นอนอย่างนี้ ลงซ้ำไปครับผม ยังไงก็มานะ เพราะว่ามันตัดไพ่นะครับ เมื่อกี้คือการตัดไพ่ของมันนะ โอ้โห ขอบคุณมากไหม ทำดีนะเรา แปดมา สวยดีครับ เห็นไหมล่ะ ป๊อกเก้า อื้อ ป๊อกแปด โอเคครับผม มาละ ไม่อะ ผมคิดว่ามัน น่าจะออก ไม้ละแปดร้อยแล้วกัน ผมคิดว่ามันน่าจะออก ยาว มันเกิดการ อ้าว อ้าว ไปซะงั้น อ้าว ปะโท ไหนคนนี้เป็นไงวะ อู้ คนนี้สวย <laughs> ครับผม สวัสดีครับผม ก็เปิดไพ่สวยๆแล้วกัน น้องสาว อ๋อ แปดนาทีแล้ว คลิปนานแต่ไม่มีคนดูนะครับ <laughs> ไม่ช้าว่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ให้อภัยกันได้ เด็กใหม่มั้ง ก็น้ำเงินป๊อกใช่ไหม มาสี่ มาสี่กับสามว่ะ สี่ว่ะ โกงไปดิ โอ้โห มึง มึงก็ลงให้มัน อืม ไปครับโยกไปแดง มา ขอเป็น แดงคู่น้ำเงินเหมือนเดิมแล้วกัน นะครับ ก็ตอนนี้เราเหลือแค่ทุนนะ กับกำไรที่ลงไปไม้นี้ เออ เออกงไปดิจบจบก็แค่นั้น มาครับผมแดงคู่มาแล้วไปครับโยกไปน้ำเงินสวยๆเลย ขอเถอะว่าไม้นี้ ถ้าไม้นี้ได้ก็คือข้ามขีดตัวเองไปแล้วนะเพราะว่ายังไม่เกินไม้นี้นะครับผม เล่นเอามันก็ก็ได้นะถ้าทุกคนจะเล่นเอามันแต่ผมเล่นเอาสวยดิป๊อกเก้า สวยครับผม เราดูไพ่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ เมื่อกี้มันเจ็ดนะไพ่มันสูง ก็ไม้นี้ โยกกลับมาที่แดงครับผม นะ หรือจะติด ไพ่คู่ก็ได้นะ ไม่ใช่เหรออ้าวกูลงผิดเหรอ อ้าว เอ้า ฮะ กูเจ็ดแต้มด้วยโดนไปดิมึง โดนไปดิมึงโดนไปสองพันหนึ่งเย็ดแค่ ฮะ โหดสัตว์ สี่พันแล้วครับผม ก็ ไม้นี้ก็พันสุดท้ายนะไป ไม้นี้ก็อีกพันสุดท้ายนะ ก็ถึงห้าพันไงก็พอครับผมเหมือนที่พูดกันไว้นะก็ป๊อกไปจบจบอือหือ โดนแน่เลย กูโดนแน่เลย กูว่าแล้วกง เออเสมอ รอด มันมาแบบนี้มันก็ต้องออกแดงดีครับผมรออะไรอะครับหนึ่งพัน ไปครับ เฮ้ยให้หน่อยให้พันสุดท้ายขอแหละ นะไม่อยากทบนะครับ ถ้าทบไม้หน้านี่คือเสียวสันหลังเลยนะไม้หน้าสองพันนะ มาหมวยมาเปิดมา เปิดมา โอเคบอท โอ้โหบอทกับหนึ่งแต้ม เอ้ยมันสามเฮ้ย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 โอเคสี่แต้ม สวย ห้าพันครับผมมาพอ ออกเลย เนี่ย ห้าพัน ครับผม สวยงาม ก็เดี๋ยวถอนให้ดูก็ได้อะ เดี๋ยวทุกคนไม่มั่นใจนะครับผม ถอนตังนะครับผม ห้าพัน กดแค่สามครั้งก็ถอนได้แล้วอ่ะ ถอนง่ายๆ ทำรายการเสร็จเรียบร้อยครับผม รอเงินเข้าบัญชี เลย ง่ายไหมล่ะ ก็ง่ายครับผม ก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับผม ก็มีกลุ่มนะครับผม แอดไปที่ เอ่อ อะไรวะ แอดอะไรวะ เขาแอดอะไรกันวะ พี บี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับผม เออ นั่นแหละ กลุ่มของข้าเจ้านะ กลุ่มของเขานะ ผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะครับผม ผมก็ทำรายได้โดยการ เอ่อ อะไรอะ เขาเรียก ทำรายได้โดยการที่เอาลิงก์นะครับผม อ่ะ เงินเข้าแล้ว เอาลิงก์มา เอาลิงก์ที่ ที่มีนะครับผมไป ไปให้เพื่อนสมัคร และให้เพื่อนเล่นนะครับผม เราได้ยอดเทิร์นของเขานะ ก็เป็นเงินนะครับผม แต่ธุรกรรมเดี๋ยวให้ดู โอเคเนี่ย เงินเข้าแล้วนะครับผม เรียบร้อยสบายใจ สี่ร้อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ